อะไรเนี่ย เลอะเต็มไปหมดเลย โอ๊ยอะไรสกปรกไปหมดเลยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย หยุดเลยนะไอ้พวกชนบท คะ
อะไรนะครับใครชนบทนะครับ
ฉันก็คุยกับพวกแกนั่นแหละดูสิตีนแกเนี่ยเลอะเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย รู้ไหมว่าพื้นเนี่ยมันมีค่ามากกว่าพวกแกสิ
เฮ้ยนี่คุณพูดแบบนี้ได้ไงฮะพื้นมันก็เป็นแค่สิ่งของอ่ะพวกผมเป็นคนคุณเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ทำมาเป็นสอนคนอื่นก่อนเข้าบ้านคนอื่นเนี่ยหัดล้างตีนให้มันสะอาดก่อนนะออกไปออกไปสิออกไปไปสิไป ไป สกปรกจริง
อืม น้องนี่พัฒนาขึ้นเยอะเลยเนี่ย
พวกพี่มากันแล้วเหรอครับ เชิญนั่งกันครับ
น็อตเป็นไงบ้างอะธุรกิจช่วงนี้ แต่งตัวดูดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อ๋อก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่ปัน ก็เพราะว่าได้พวกพี่ทั้งสองคนนะคอยช่วยเหลือผมตอนนี้บริษัทก็เลยไปได้สวยครับ
นี่น็อตถึงแกเนี่ยจะบริหารพนักงานของแกบริษัทแกจะใหญ่โตแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเกิดแกบริหารคนในครอบครัวไม่ได้เนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์นะน็อต
ครับ คือเมื่อกี้ผมได้เห็นแล้วก็ได้ยินจากที่น้องสาวผมมาพูดไม่ดีกับพวกพี่ทั้งสองคนแล้วอะ ผมต้องขอโทษแทนแกด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนี้ฉันไม่ถือสานะ แต่ว่าว่าแต่แกสอนน้องสาวยังไงฮะ
อ๋อคือว่าผมก็จ้างติวเตอร์ระดับประเทศชั้นนำอะไรเงี้ยครับมาสอนน้องสาวผม
นี่น็อต ต่อให้แกจะจ้างคนมาเป็นสิบคนหรือว่าเหมาคนมาสอนทั้งประเทศเนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะแกจำไม่ได้หรอเมื่อก่อนอะพวกเราก็เริ่มจากศูนย์นะ
จำได้ครับพี่พิมพ์
เพราะว่าพวกเราทุกคนน่ะ เริ่มต้นจากความลำบากเราเลยรู้คุณค่าของความพยายามแต่ว่าคนที่เกิดมามีพร้อมทุกอย่างไม่เคยเริ่มจากศูนย์เนี่ยถ้าเราไม่สอนเขาตอนนี้เขาก็จะไม่รู้จักคุณค่าของความพยายามนะ
ได้ครับ งั้นต่อไปนี้ผมจะใช้ประสบการณ์จากที่พวกพี่ทั้งสองคนนะสอนผมเอาไปสอนน้องสาวผมนะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้เงินในการสอนน้องสาวผมอีกแล้ว
ดีแล้วนะ
ครับ
พวกแกอีกแล้วเหรอทำไมยังถึงไม่กลับอีกแล้วกล้าดียังไงมานั่งโซฟาบ้านฉันเนี่ยฮะถ้ามันสกปรกขึ้นมาเนี่ยจะทำไง
อ๋อ เอออ๋อเปล่าครับพอดีว่าผมเอาของมาให้คุณน็อตนะครับเดี๋ยวกลับแล้วครับคุณน็อตครับของครับ ผมไปก่อนนะครับ
พี่น็อต พี่คบคนแบบนี้ด้วยเหรอดูการแต่งตัวสิไม่สมฐานะพี่เลยนะ
แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริง
เดี๋ยวเราไปหาบอมต่อไหม
เออพวกพี่ทั้งสองคน พี่ปันครับ ทำไมเมื่อกี้อ่ะพี่ไม่บอกความจริงกับน้องสาวผมไปเลยล่ะครับว่าพี่เป็นใครอ่ะ
นี่น็อตแกไม่คิดบ้างเหรอถ้าเกิดฉันบอกความจริงว่าฉันเป็นใครเนี่ย น้องแกจะเคารพแกแบบไหนฮะ
พี่เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคิดถึงแต่คนอื่นน่ะ
นี่น็อตจำไว้เลยนะจะสอนใครเนี่ยอย่าใช้เงินสอนอย่าใช้เงินเปลี่ยนแปลงพวกเขา ให้เป็นแบบที่แกต้องการนะน็อต
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
ถ้างั้นพวกพี่ไปก่อนนะ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
โซฟาฉันสกปรก
พี่ซัน พี่มีเรื่องจะคุยกับแก
มีอะไรเหรอพี่น็อตพี่จะบ่นฉันหรือไง
ฉันไม่ได้จะบ่นแก แต่ฉันน่ะอยากให้แกลองไปทำงานร้านอาหารฉันนะสักอาทิตย์สองอาทิตย์หน่อยได้ไหม
ทำไมอะพี่น็อตฉันทำอะไรไม่เป็นหรอกฉันไม่อยากไปด้วย
นี่ซัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าแกทำอะไรเป็นไม่เป็นหรอกนะ ฉันอยากให้แกรู้ว่าเงินแต่ละบาทที่ฉันหามาได้เนี่ยมันยากและมันลำบากแค่ไหนนี่แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยต้องใช้แรงต้องใช้เวลาแค่ไหนฉันอยากให้แกรู้
มันจำเป็นมากเลยเหรอพนักงานร้านพี่ก็มีเยอะแยะแล้วนี่
จำเป็นสิซัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าร้านฉันเนี่ยมีพนักงานเยอะหรอกนะ แกรู้ไหมฉันเองเนี่ยก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกัน ฉันเนี่ยไม่อยากให้แกคิดว่าเงินที่ฉันให้แกแต่ละบาทเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งของที่หามาได้ง่ายๆหรอกนะ เอาแบบนี้ ถ้าแกไม่ไปทำงานที่ร้านฉันเนี่ย ฉันจะหักค่าขนมทุกบาททุกสตางค์ของแกเลย
ก็ได้ฉันจะลองดู
ดีมาก งั้นพรุ่งนี้แกเริ่มทำงานแล้วกัน
พี่น็อต ฉันเพิ่งรู้อ่ะว่ามันเหนื่อยกว่าที่คิดเยอะเลย
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิทำงานน่ะมันต้องเหนื่อย แต่แกภูมิใจใช่ไหมล่ะหึ
ใช่ ใช่อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าทุกบาทที่หามามันมีค่า
ดีแล้ว นี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะแนะนำสองคนนี้ให้แกรู้จัก คนที่ใส่สูทตรงนี้เนี่ยเขาชื่อว่าคุณปั่น ส่วนผู้หญิงที่ใส่ชุดเดรสสีดำเนี่ยเขาชื่อว่าคุณพิมพ์ ทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนสอนงานพี่ตั้งแต่ตอนที่พี่ไม่มีอะไร จนตอนเนี้ยพี่มีฐานะพี่มีบ้านพี่มีเงินให้แกอยู่แบบสุขสบายไง เอาสวัสดีเขาสิ
สวัสดีค่ะ
นี่ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
คือว่า หนูต้องขอโทษด้วยนะคะวันนั้นน่ะที่หนูว่าพวกพี่ไปแล้วก็ต้องขอบคุณพวกพี่ด้วยนะคะ ที่คุยกับพี่ชายหนูวันนั้นถ้าไม่ได้คำเตือนจากพวกพี่เนี่ยหนูก็คงไม่เข้าใจหรอกค่ะ
นี่ จำไว้นะคุณค่าของคนเราอ่ะมันไม่ได้วัดกันที่สิ่งของแต่ว่ามันวัดกันที่หัวใจและสิ่งที่เราทำให้คนอื่นมากกว่า
ค่ะ
พักผ่อนได้แล้ว